สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่วง ล่าท้า ผีนะครับ
มี
วันนี้เรามีแขกรับเชิญอยู่3ท่านนะครับผมที่จะมาเข้าในประสบการณ์ขนหัวลุกในครั้งนี้ฮะมีใครบ้างครับ
ขนตูดลุก
ขนตูดลุกเลยเอฟมีใครบ้างฮะ
ผมขนขาลุกครับ
อะไรฮะ
นกขนตูด
อ๋อ มีใครบ้างฮะในนี้ฮะ
ใครแนะนำมา
มีใครบ้างฮะแนะนำตัวฮะแนะนำตัวหน่อยฮะแนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมนะ ผมว่าก็ได้ผมว่าก็ได้
ภูริคนเดิม
ตอนนี้ผมเป็นตากล้องอยู่ฮะ
ตากล้อง ตากล้อง
นะ
ผมนะครับ
ไปตากล้อง
IB คงแคสเกมมิ่งทีวีนะครับ
อ๋อนะครับผมคนต่อมาฮะใครฮะ
คนใหม่นะ
ใครครับ
ผม GeM CASTER TV ผม
อ๋อแล้วคนนี้ฮะสตีฟคนนี้ใครฮะ
อี
ครับผมครับนายภูริคนเดิมครับ
คนเดิมนะ
ต้องพูดชื่อหุ้นนะครับ
ตัวประกอบ
อ๋อ
อ่ะ
เนี่ย เฮ้ยผมจะทำหน้าที่เป็นตากล้องที่ดีไม่ทำอะไรฮะ
มึงจะหนีคนเดียวใช่ไหม
เย็บ
นี่ให้คนที่แปลกที่สุดกลุ่ม
แต่ก็ ใครสกินสตีไป
นั่นไง
นี่กดแล้ว
อ้าว
สตีฟผิดสตีฟผิดตลอดฮะ
กด
กด
โอ้โหแป๊บ กดตัดก่อนไปเอาไอดีแท็บแป๊บเฮ้ย
โอ้ตอนนี้นะครับเราได้เข้ามาอยู่ในสถานที่แปลกปลอมแล้วนะครับซึ่ง
มัน
ไม่เห็น
ตอนนี้เราไม่รู้เราอยู่ที่ไหนนะครับผม
ตะโลนไปแล้วให้อยู่ใกล้กันไว้พี่
เฮ้ยไอ้ข้างหลังข้างหลัง
อาจารย์เอกสวัสดีครับเฟซพุง
ไอ้แลนฮอกแลนฮอกตีเราทำไมเนี่ย
ตอนนี้นะครับผมเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นฮะตอนนี้อยู่ นอกสถานการณ์แล้วฮะ คืออยู่นอกบทแล้วฮะตอนนี้
อะไรประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
เฮ้ย
ประตูตรงนี้เปิดอะทำไงดี
อ่ะตอนนี้เกิดเหตุประหลาดขึ้นครับผมเราตอนนี้เราอยู่นอกสถานการณ์แล้วเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
เลือก
แป๊บนึง
อะไรประตู
ตั้งสติตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
ทำไม
โอเคครับเลยฮะเราจะต้องรอดกลับไปให้ได้ฮะ
เราต้องเดิน
อ้าวหาย
ทางอ่ะ
นี่ทางนี้ทางนี้
ทางไหนฮะ
ทางไหน
เดี๋ยว
เราจะต้องรอด
ล็อก
เดี๋ยว
กลับไปให้ได้ฮะ
แล้วก็ ทางนี้ทางนี้
แป๊บนึงครับเราเกาะกลุ่มกันไว้ดีกว่า
ใช่ใช่
ประตู
โอ้ย
โอ้เสีย
มันล็อกแล้วก็ต้องแหกกด
งไงเสียงไงเสียงไง
เสียงอะไรฮะ
ไอ้ทางนี้เข้าได้
ที่นี่ไหนที่ มีแต่อะไรมืดๆก็ไม่รู้
น้ำไหมครับต้องน้ำ
ต้องบอกก่อน
ตันดีกว่า
ต้องน้ำว่า
นะครับ
แต่ก็ไม่ได้
เราไปดีกว่า
บอกก่อนนะครับว่าแมป
ต้องไปไหนวะ
กล้องอยู่นี่ตากล้องอยู่นี่
นี้ต้องอายุ
แล้วก็นำ
เดี๋ยว
โอเคนี่ทางนี้ไปได้
เราจะต้องรอดกลับไปให้ได้ฮะ โอ้โห เปิดไม่ได้ฮะ
แมปนี้ต้องอายุ20 ปีขึ้นไปนะครับ
นี่ไงทางนี้ทางนี้
อะไรอ่ะ โอ้ ไหน
นี่ไงมีรู
ไปครับ
ทางไหนผมมองไม่เห็น
ทางนี้เราเข้าท่อระบายน้ำ
มา
ท่อระบายน้ำไหนฮะ
นี่ฮะ ครับนี่ครับ
อ๋อตรงนี้นี่เองฮะ
ลงไป
ตากล้อง ตากล้องครับลงไปก่อนเลยครับ
แล้วกล้อง
ตากล้อง
แต่ก็งับนำไปครับ
เฮ้ยตากล้องกลัวฮะพวกคุณไปเนี่ยฮะ
ได้นะครับมาเดี๋ยวผมนำเอง
คนที่ชอบสิ่ง
อะไรเนี่ยเอ้ยเขาบอกว่าอันตรายอ้าวมันไม่รอเลยเว้ย
อันตรายกลับครับ
เลือด
อ้าเลือด มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวตก ว่าเจอ
โอเคตั้งสติก่อน โอเค
มาครับไปเร็วครับ
ไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้
อย่าทิ้งไว้คนเดียวสิครับ
โอเคตอนนี้เราอยู่ในท่อน้ำทิ้งนะครับผม
เสียว
ท่อน้ำแล้วก็ทิ้งนะครับผมแล้วปิดประตูไหมมันเปิดให้ไว้ให้ดีๆฮะ
อ้าว
เอาเปิดคนนึงให้เปิดคนนึง
ได้ปะ เออ
ประตูด้วยกลัวให้มาข้างหลัง
แย่งกันเปิดทำไม
ปิดประตู
อย่าให้ผมนำดีเอ้ยมีทางเดินอยู่
ได้ยินเสียงเท้าได้ยินเสียงเท้า
โอ้ยใคร อะไรเนี่ยใครมาทำ
เอ้ยมีทางเดินไปทางเดินไปทางเดิน
โอ้ผมไม่กล้าไปอ่ะ
ทางเดินมีทางเดินมีทาง
ผมเป็นตากล้องครับผมอ่อนแอสุดฮะ
ไปครับไปครับไปครับ
ไปเลยฮะ
ไปครับ
นำ
ผมมีแค่มือข้างเดียวเนี่ยผมต้องถือกล้อง
เฮ้ย
น้องเกม
ไว้อยู่เนี่ย
เฮ้ย
ครับน้องเกมครับนำเลยครับน้องเกม
ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่ไหนก็ไม่รู้เราตากล้องเรา
ตามเลย
ตรงนี้เปิดไม่ได้ตรงนี้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
กลัว
คนครับตากล้องตากล้องขึ้นก่อนครับ
โอ้ยเสียงมันใกล้มากเลยครับ
ชั้นบน ได้ยินเสียงเดินอ่ะดังตึกตึกตึกใครได้ยินบ้าง
ดังตึงตึง
ไข่แม่งตีนใหญ่วะ ตึก
ในที่นี้
ตีนะมีไม่นั่ง
อาจจะมี พลังงาน หรือ something อยู่ก็เป็นได้นะครับ
ใครตีใหญ่ไหม ตีใหญ่
แป๊บนึงครับใครเอาฟางมาไว้เนี่ย
เดินนะ
เอาไว้ให้ม้ากินมั้งเอ้ยนี่มันกล่องครับ
ไข่แม่งตีนใหญ่วะ
ผมอยากรู้เปิดแล้วมีคีย์ครับ
เฮ
อุ้ย้
ย
เฮ้ย
เสียงเข้ามาใกล้แล้วเสียง เดี๋ยวเข้าประตูกันเถอะกลัวกันเถอะประตูทางนี้ประตูทางนี้
แป๊บนึง ผมขอถามหน่อยใครเป็นคนเขียนโอโล่นะครับ
ไม่ใช่โอโล่มันคือรหัสลับนะครับดูจากสภาพแล้ว
อ๋อรหัสลับเหรอครับคิดว่าโอโล่
ทำไม 1 1 0 0
อะไร
ผมได้คีย์มาฮะคุณเอาไปเปิดดิฮะคีย์
1 0
110010
เราได้เอ้ยเราได้ นี่
นี่ทางนี้ไงประตูนี้ล็อกเอ้ยไม่ใช่
อันนี้
ทางไหนทางไหน
โอเคครับ
เอาไป
จำได้ประตูนั้นล็อกประตูนั้นล็อกมันบอกว่าล็อกอ่ะ
ณจุดนี้เราโอ้โห เสียงสลาวมากเลยครับณจุดนี้เราอยู่ในที่ที่หนึ่งที่มีเสียงโหยหวนนะครับผมซึ่งไม่ทราบสาเหตุว่าใครเป็นคนร้อง
เสียง อ่ะ
อืมครับ
ครับ
อะไรสโตเลต
ไม่ทางไม่ทางไม่ทาง
ตอนนี้เราได้ยินเสียงใครเดินวะ
ไปดิ
โอ้ตามผมเธอผมกลัว
โอ้โห
เนี่ยเริ่มอาการแต๋วแตกกันเองนะครับ
โอ้ ใช่ฮะ
โอ้ย
ตกใจตัวเองฮะเดินไปอาจจะเดินไปเห็นกระจก
เอาหาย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 ไปไหน
เห็นเงาตัวเองในกระจกฮะอาจจะตกใจก็ได้ฮะ
หายไปไหนหายไปไหน
เอาไปดิเร็วไปไปไปเสียงมันเข้ามาใกล้แล้วนะเดี๋ยวตายห่าหมด
ครับ
เฮ้ยนี่ประตูฮะผมรู้สึกเสียว เสียวสันหลังเลย
จำได้ประตูล่างมันล็อกประตูล่างมันล็อกไปเข้าไปข้างล่าง
ผมรู้สึกเสียวไข่ครับ
เฮ้ยผมรู้สึกเสียวว่ะข้างในมันมีรอยเลือดที่เขียนเป็นตัวอักษรนะฮะ
ข้างล่างข้างล่าง ล่าง ข้างล่างประตูล็อกอ่ะ
น้องเกมครับไหนน้องเกมบอกว่าจะชอบไม่ใช่เหรอทำไมน้องเกมไม่นำ
เนี่ย
อ๋อนี่ไงอุ้ยผม
ครับ
ประตูเนี่ยล็อก
เสียวว่ะ บังเข้าไปดีฮะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ใครเป็นผู้กล้า
เข้าไปฮะผมเป็นตากล้องฮะ
เอาหายประตูล็อก
มา
โอเคฮะเข้าไป
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แน่ใจฮะ
เดินไปเลย
ผมรู้สึก
เนี่ยไม่มีอะไรเลย
มีเอ้ยนี่มัน
แน่ใจ
หัวคุณไม่ใช่เหรอครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คนละคนนี่หว่าจำคนผิดแล้ว
นี่มันหูไว้หัวอยู่ตรงนี้เลย
ไม่รู้อ่ะโอ๊ยอยากย้าย
สตีฟตายแล้ว
สตีฟตายแล้วอ้าว
ไม่ใช่ครับเป็นสาวเป็นฝาแฝดครับ
ฝาแฝดที่หายไป
เฮ้ย ประตูเปิดตรงนี้
อันนั้น
โอ
อันนั้นสตีฟค้รับ อันนี้สตีฟ
อ๋ออันนี้สตีฟธรรมดาอันนั้นสตีฟจ็อบส์ใช่ไหมฮะ
ผมเจอประตูเจอประตูโอ้มึงขายแขน
โอ้ย สตีฟจ็อบเป็นโรคตายไม่ใช่เหรอครับ
นั่นเนี่ย
ที่ประตูตรงนี้ก็มี
ไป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 
เอาไป
เข้าไปครับ ผมรู้สึก
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยกลัว ปิดประตูด้วย
โอเคนะณจุดนี้นะครับผม เขากำลังจะเดินลงไปแล้วคุณรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าเสียวตูด
อืม
รู้สึกเสียวสันหลัง
มาก
เนี่ยครับพวกเรา
เสียวสันหลัง
เสียว
นะฮะ
โอ้โห
รู้สึกว่า
ผมรู้สึกได้แถวนี้มันต้องมีพลังงานฮะ
เนี่ยเนี่ยเดินใกล้กันเกินจะอัดกันจะอัดกัน
พลังงานแถวนี้มันแรงมากเลยฮะ
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ตากล้อง
ตกใจ
ตะกล้องนี้ตะกล้องเตลอแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวกัน อันนึง
ตะกล้องเตลอแล้ว
ให้ตากล้องไปปล่อยตากล้อง
ตะกล้องเตลอ
ยัง
ตากล้องไป
ยัง ดังดังแล้วกัน
คุณเวฟคุณหายไปไหน
แต่ต้องหัวคุย
ตะกล้องเตลอ
โอ้เมื่อกี้ที่นับ
โอ้ยเมื่อกี้เห็นเต็มเต็มตาเลยฮะ
แล้วไม่ใช่อะไรนะ
อะไรวะ
คนเนี่ยมันนึง
ตกใจหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผมไม่เห็นอ่ะผมเปิดกล่องอยู่กล่องแม่งบังหมดเลย
เออ
โอ้เสียงสลาวมาก อ๋อหือ สัมผัสได้ถึงพลังงานอันแรงกล้า
เนี่ย
แล้วขึ้นไงวะ ไอ้คนข้างบนอ๋อไม่มีใครเลยนี่หว่า
มันต้องกลับเดี๋ยวมันต้องกลับ
กลับทางไหนล่ะผมจำได้ทางนี้มันลงมาได้ไม่ใช่หรือไงอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ผมเมาส์รู้สึกว่าเวลาสตีฟตีช้ามาก
เฮ้ยนี่ไงทาง
อุ้ย
เออนะปลากลับทางเดิม
โอ้ ทางเดิมอะ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวละ
เฮลเฮล มานี่เอา
เรา ไหน
ไหนฮะ
เนี่ยมีคนเขียนว่าเฮลอยู่
เฮลไหน
เฮลฮะเฮล
นรกเหรอแต่ว่า
เฮ้ยมีประตูมีประตูมีประตู
เฮล
โอ้ยแถวนี้มันดูน่ากลัว
เฮลไม่ใช่เฮล อุ้ย
ไปไปไปครับไปครับ
เสียงอะไรไป
น้องเกม
โอ้ผม
หูฟัง
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเจอแล้ว
เข้าไปฮะตากล้องไม่มีวันเจอแน่นอนตากล้องมีหน้าที่ถ่ายอย่างเดียว
อุ้ย
โอ้ยมันไม่มีอะไรก็แค่
ใครตีวะ
อะไรเนี่ย เอ้ยมันเป็นคันโยก
อย่ากดมาเลยเดี๋ยวตาย
ทำไมคันโยกเดี๋ยวนะ เอ้ยคุณจำรหัสลับได้ไหมผมรู้สึกมันเหมือนกับนี่ไงโค้ด
หนึ่งหนึ่ง
00110เอ้ย110010
อ๋อศูนย์แสดงว่าไม่ต้องปรับคันโยกใช่ไหม
มั้ง
ถ้าศูนย์แสดงว่าต้องปรับคันโยกใช่ไหมงั้นหนึ่งหนึ่ง
เออใช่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  ใช่ใช่
น่าจะ
ผมโทรหาผู้กล้าครับใครจะไปกับผมไปจำไป
ใครจะไปดู
โอ้ว้าว
ใครจะเป็นคนไปดู
อุ้ยเฮ้ยทำงานแล้วห
ต้อง
เอาใครปรับถูกด้วยมันบอกว่า
รือเปล่า
complete แสดงว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เย
อ๋อ
ปรับ้
จบครับจบครับ
ด้วยนะ
ใช่
ปรับเกมโหมด
ปรับว่ายังถูกอะเอาเหอะ
ยังก็ยังนะครับ คือ ตอนนี้นะครับผมเรายังหาทางออกไม่ได้ครับเราต้องพยายามหาทางออกจากที่นี่ให้ได้นะครับ
เฮ้ยมันมีทางไปตรงเนี้ยครับ
ไหนครับ
แต่กล้องมานี่
ก็ไปสิครับ
ไปครับ
ไอ้ตากล้องป๊อต
ไม่ได้ป๊อตครับผมมีแค่หน้าที่อย่างเดียวคือถ่ายอะ
เสียงน่ากลัวเหลือเกิน
มีหล่อผมด้วยครับ
โอ้ยวุยไปฮะ
ไอ้ตากล้อง มึงไปดิ
ไม่เอาตะกล้องกลัวฮะ
น้องเกมครับน้องเกมไปครับ
เอาไปก็ได้ฮะมันจะมีอะไรฮะแค่ทางโล่ง
มึงต้องเราต้องไปเจอไอ้เกมกับไอ้ภูอยู่ไหนอยู่ไหน
ๆตามตะกล้องมาดีตะกล้องกลัว
อ้าวเฮ้ย
เอาหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ตะกล้องอยู่คนเดียว
กล้องจ๋า
น้องเกมตามมานี่เร็วเร็วน้องเกม
อุ้ยเอ้ยใครวะเนี่ย
อ้าว
หัวคุ้น
เจอกันแล้ว
อีกแล้ว
ๆอุ้ยตกใจ
โอ้ยอีกแล้ว อันนี้สติ๊ป
เฮ้ยใครอ่ะ
อันนี้
อันนี้คือสติ๊ปครับฝาแฝดคนที่สาม
อะไรเนี่ยตัวเริ่ม
42 342
110010ครับจำได้แล้ว
อีกแล้ว
อะไรลืม110010
แน่ใจฮะ
เอาไปปักคันโยกกันไปปักคันโยก11010อ่ะ
จดไว้ในโน้ตเนี่ยฮะ
เดดโน้ต
10010เออ
เดดโน้ตแสดงว่าสมุดแห่งความตาย
ใช่
หนึ่งเราทิ้งตากล้องไว้ครับ
ปักคันโยกไปปักคันโยก
เฮ้ยเดี๋ยวตะกล้องมาถึงจุดแล้วเนี่ย จุดนัดหมายแล้วเนี่ย
อ้าว
มันทำยังไงบ้างนะฮะ
00100ครับ
11 110010เอาก็ถูกอ่ะนี่
หรือว่า ผิดทางฮะ
เอ้ยเสียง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 
ผมว่าน่าจะได้แล้วมั้ง โอ้โห
รู้สึกว่าเราจะวนกันตรงนี้รู้สึกจะประมาณสามรอบแล้ว
นั่นเลยฮะ
อ่ะ มันไปต่อ
อ่า
เสียงอะไรวะไปพร้อมกันนี่แหละได้ไม่กลัว
หลบจุดเวลา
หายไป
โอ้ยเป็นเสียงเงียบอย่างเงี้ยผมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีว่ะ
อืม
เงียบอย่างงี้มันต้องมีอะไรแน่นอนฮะ เงียบมิดสนิทอย่างเงี้ย
อย่า
อย่านะ
ไม่มีอะไรหรอครับ
อย่าทำให้ผมกรี๊ดเถอะ
แล้วไม่ใช่อะไรนะแมปมันตั้งพอเอ้ยตรงนี้ทางครับ แมปมันบอกว่าให้อายุ20 ปีขึ้นไปพวกเรายังไม่ถึงกันสักคนนะ
ใช่ฮะ
มาสุดก็16
อืม
เราว่าตัด part แค่นี้พอมั้งกลัวแล้วไม่กล้าไปต่อแล้ว
โอ้ย เออ
ทางนี้ไม่มีทางไปครับ
โอเคนะครับผม
งั้นขอจบเลยเอาไม่ใช่
โอ้ยคลิปนี้จบไป
โอเคฮะมาเรียงกันฮะเรียงไว้อะไรกันนะ
เร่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 
เออ
เออครับขอ
อย่านะ โอเคเรามาติดตามดูกันว่าเราจะรอดกันไปได้สักกี่น้ำฮะ
ขอขอไว้อะไรกับสติ๊ป
โอเค
นะคิดนะ
สองน้ำครับสองน้ำสองน้ำ
โอเคฮะขอปิด
จัดไปครับสามตอน
คลิปสักครู่หนึ่งนะเราอาจจะออกไปได้หรือเปล่าไม่รู้รอติดตามชมกันตอนต่อไป
คิดไว้ท่านี้
กลับมากันแล้ว นะครับตอนนี้เราได้ยินเสียงคนเดินข้างนอกน่าจะมีคนมาช่วยเราแล้วมั้ง ปะเอาไปพูดเถอะ
น่าจะใช่ครับเราไปดูกันเถอะ ไปครับ
ฮัลโหล
ผม
อ๋ออ๋อ
อุ้ย
อ๋อตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
อ๋อ อ้าวโอ้
เฮ้ย
อ้า
อะไรเนี่ย
โอ้